เยอะไปหมดเลย เริ่มจากอะไรดี <laughs> เริ่มจากอะไรดี สวัสดีพี่น้องป้องไปวันนี้บอกใครมีเสียงพี่น้อง เนื่องเพราะว่าใช้พระเสียงหลาย ใช้พระเสียงพระเดชพระคุณหลาย มา
ไปซื้อเบียร์มาให้
ขอบคุณฟอร่าช็อปด้วยนะครับ ที่ เมตตาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คนนี้ ถึงแม้ว่า จะไม่ค่อยสมประกอบแค่ไหน เพราะว่า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนจริงๆที่ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็น <coughs> Happy 1 ปี Anniversary โตเกียวมิวสิก from น้องยูริโตเกียวมิวสิก อันนี้ดอกไม้จากน้องยูรินะครับ ขอบคุณน้องยูริด้วยนะลูก Happy Anniversary โตเกียวมิวสิก from น้องยูริโตเกียวมิวสิกขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณ น้องยูริเนาะน้องยูริเลยล่ะ เป็นน้องยูริเลย นะครับ อันนี้ <coughs> กำลังใจมีให้เสมอจากพี่ฝน จากพี่ฝนบ้านน้องอาร์ตนะครับ อันนี้จากพี่ฝนบ้านน้องอาร์ต จากพี่ฝนบ้านน้องอาร์ต นี่นะครับ จากพี่ฝนบ้านน้องอาร์ตนะครับ ขอบพระคุณนะครับโอ้ยเยอะหมด อันนี้ จากไหน อันนี้เป็นดอกไม้ดอกทานตะวันนะครับ ผมส่องแสงโรยรำนะครับ อันนี้ดอกทานตะวัน อันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ 1,000 บาทนะครับ จากดอกทานตะวันนะครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ อันนี้ขอบคุณมงกุฎจากบ้าน Hakna พยบฟินนะครับ บ้าน Hakna พยบฟินแลนด์ บ้าน Hakna พยบฟินแลนด์ อันนี้ จากบ้านไหนเนาะจากอันนี้แน่เลย ที่มันหลุดเมื่อกี้ใช่ไหม น่าจะจากอันนี้ไหม อ๋อนี่ไงมาแล้ว เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ไม่ออกนามเป็นกำลังใจให้เสมอ บออกนามนะครับ บออกนามอันนี้ไม่ออกนามนะครับขอบพระคุณนะครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกนะครับขอบพระคุณนะครับ ครบรอบ1 ปี โอ้ อันนี้ขอบคุณใครดีเอ่ย พี่เบิร์น อันนี้ขอบคุณพี่เบิร์นนะครับ อันนี้ขอบคุณพี่เบิร์น ขอบคุณพี่เบิร์นโอ้มาอะไรโอ้ยเงินสดนะนี่ ขอบคุณไอเบิร์นเดอร์ ขอบคุณพี่เบิร์นนะครับ น่ารักมากขอแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กและค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกรักและเคารพเสมอพี่เบิร์นรณกร ขอบคุณนะครับพี่เบิร์น พี่เบิร์นตี้ เบิร์นนี่ก็อยู่ในเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่เบิร์นนี่ก็ได้ แม่น้องสแตม อันนี้คือแม่น้องสแตม แม่น้องสแตม ขอบคุณแม่น้องสแตมด้วยนะครับ โอ้โหเงินอีกละ ครบรอบ1 ปีแห่งการเริ่มต้นใหม่เวลาแห่งรอยยิ้มและเวลาแห่งความสุขเวลาดีๆขอให้ความสุขนี้อยู่กับพ่อและบอส อยู่กับพ่อบอส อยู่กับพ่อบอส และค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกตลอดไปขอให้งานเข้าเดือนละ50 งานปังๆรวยๆครับพ่อบอส <laughs> พ่อบอสเลยเหรอ พ่อบอสนะดิ จากน้องยูริ โตเกียวมิวสิกทำไมมันเยอะจังอะน้องยูริ มาอะไรน้องยูริเยอะมาก เนี่ย พ่อบอสพนะไปบ้าง พ่อบอส พ่อบอสแม่คือใครเขาเรียกพ่อบอส ยูริเหรอยูริเหรอ
น่าจะใช่
พ่อบอส
ใช่
แล้วก็มีของยูริต่างหากนะ
อันนี้เป็นของพี่ แม่ขวัญเรือน
อ๋อแต่ไม่มีเขาไม่มีขวัญเรือนไงนี่ไง
ใช่ไปบ้านยูริแหละค่ะ
อ๋อ <laughs> วันนี้มาเปิดช่อดอกไม้มาเปิด
เดี๋ยวออกมาเราไปบอก
มาลัยนะครับ ยินดีกับบอสด้วยนะครับขอบคุณในทุกๆเรื่องนะครับและจะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอน้องแน็กวรุษโตเกียวมิวสิก น้องแน็กวรุษโตเกียวมิวสิก
เดี๋ยวพอรอที่เอาไปบริจาคที่แบบ
น้องวรุษโตเกียวมิวสิกนะครับนี่นะครับ ผู้ใดเป็นอย่างพี่น้องผู้ใดเป็นอย่าง มุกไก่คือแสดง เราคว้าน้องไข่อยู่เมื่อคืนนี่ผู้ใดเป็นอย่าง ผู้ใดเป็นอย่างก็ขอให้ถามดู ข่อยคือเบาตั้งแต่จุดเริ่มต้น1 ปีค่ายโตเกียวมิวสิก เมื่อคืนนี้ นะครับเมื่อคืนนี้ ละครเวทีโตเกียวมิวสิก เล่ากล่าวถึง1 ปีโตเกียวมิวสิก ตั้งแต่วันที่1ย้ายออกมาจากค่ายตั้งค่าย ข่อยก็เลยเอ๊ะใครเป็นอะไรใครเกิดอะไรขึ้นข่อยก็เลยงงว่า ผู้ใดเป็นอย่าง ก็ เริ่มต้นค่ายโตเกียวมิวสิก1 ปีก็ตั้งค่ายโตเกียว1 ปีนี่ว่า แล้วมันเป็นอย่างผู้ใดเป็นอย่างกูยังงงอยู่ อันนี้เป็นดอกจากบอสเฟมโอ้โห เป็นหมื่นปะเนี่ย จากบอสเฟมดานิ อันนี้จากบอสเฟมดานิ ยินดีกับน้องชายคนนี้มากๆครบรอบ1 ปีค่ายโตเกียวมิวสิกเก่งมากๆน้องบิ๊กที่สร้างมาได้ขนาดนี้ขอให้ทุกอย่างเติบโตไม่มีวันหยุดผู้คนรักอยู่เสมอดูแลสุขภาพด้วย และเป็นคนที่น่ารักและคนเก่งของพี่ๆแบบนี้ตลอดไปเด้อ อยู่เคียงข้าง ดูน้องเสมอพี่เฟรมพี่บุ๋มแบรนด์ดานิ แบรนด์ดานิ ละครเวทีเมื่อคืนนี่ถามก่อนว่า มันไปเกี่ยวข้องกับ ครอบครัวใครตรงไหน มันเป็นการบอกกล่าวว่า1 ปีค่ายโตเกียวมิวสิกเกิดอะไรขึ้นบ้าง1 ปีค่ายเขาเจอร้อนเจอหนาว มีคนตายคนเจ็บถือโกง ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ บุญธรรมกำแตง ส่งกำลังใจครบรอบ1 ปี ฮักเดอร์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จากพี่สาว W จากพี่สาว W บ้านน้องยูรินะครับบ้านน้องยูริสวยอ่ะน่ารักดี น่ารักมาก ม่านบ่มีบ่มีบ่เกิด แม่นที่ดีแหละพี่น้อง ข่อยกับบ่ซ่าเด้แต่ว่า เมื่อคืนนี่ ถ้าใครได้ดู จนจบ จะเข้าใจเลยว่า นั่นคือเรื่องราวค่ายเพลง1 ปีเต็ม ที่ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วนะแม่ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะแม่ ก็ มันมีอะไรไม่จริงอ่ะหรือยังไง ป้าดอกไม้หลายๆพี่น้อง โอ้ สวยนะ อันนี้สวย เมื่อคืนนี่อ่ะผู้ใดได้เบิ่งกลุ่มปิดเมื่อคืนนี่แน่ใครได้ดูกลุ่มปิดเมื่อคืนนี้บ้าง ใครได้ดูกลุ่มปิดเมื่อคืนนี้บ้างอ่ะ อันนี้สวยเนาะ สวยมากอันนี้จากมี เงินเยอะเลย อันนี้จาก พี่บิ๋ม ครบรอบสุขสันต์วันครบรอบ1 ปีโตเกียวมิวสิกนะขอแสดงความยินดีกับทุกความสำเร็จของบอสบิ๊กด้วยนะคะจากพี่บิ๋มนะครับ จากพี่บิ๋มนะครับ อันนี้จากพี่บิ๋มขอบคุณอะไรด้วยพี่บิ๋มเด้อพูนะ แม่เอ้ยกว่างกันอยู่นี่พูนะ พูนะ จะแม่เพิ่นหักข่อยคักสั่ง พูนะ <laughs> โอ้เนาะพูนะ พูนะ เห็นปะ เมื่อคืนนี้ พี่น้องเบิ้งหรอพี่น้องมีอย่างผิดปกติอยู่บ่ คอนเซปต์คืออย่างคอนเซปต์กลุ่มปิดเมื่อคืนนี้ฉลอง1 ปีค่ายโตเกียวมิวสิกพร้อมตีแผ่ปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในค่าย และไล่ตั้งแต่ค่ายก่อตั้งตั้งแต่ต้นจนจบ นึกออกบ่ ข่อยก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับใครนั่นไหม ให้มาประวัติค่ายข่อยมาจังซี่ อุ้ยน่ารัก น่ารักจัง แต่อันนี้มีชื่อนะไม่มีชื่อ อันนี้ไม่มีชื่อ อันนี้ผมไม่ซื้อ ไม่มีชื่อ มาเปิดบาลัย ไฮเอซี่ เบิง สิได้ขอบคุณถือ อันนี้นะครับ ขอบคุณบ้านฮัก ขอบคุณบ้านฮักผยบฟินบ้านฮักผู้ใหญ่บ้านฟินด้วยนะครับ บ้านฮักผยบฟิน อันนี้บ้านฮักผยบฟินนะครับ บ้านฮักผยบฟิน นะครับ แล้วก็ คุณแม่จันทนาออสบี้แม่ฮักอังกฤษนะครับ เมื่อคืนชมเพลินมากค่ะครบรถ เมื่อคืนเล่าความเป็นมาของค่ายโตเกียวมิวสิกจ้า อันนี้เป็น บ้าน แม่ฮักอังกฤษนะครับอันนี้เป็นบ้านแม่ฮักอังกฤษ เด้อ กำลังใจบอสบิ๊กจากน้องแอนนี่อันนี้น้องแอนนี่นะครับ แอนนี่นะครับ กำลังใจบอสบิ๊กจากภูเก็ต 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 จาก FC ภูเก็ตนะครับ ยายแบมแบม ยายแบมแบมอันนี้ยายแบมแบมครับ ยายแบมแบม พี่แตงด้อมข้อไก่น้อย พี่แตงด้อมข้อไก่น้อย นะครับ พลังรัก PYB ขอบคุณครับ พลังรัก PYB พลังรัก PYB พลังรัก PYB ยายแหม่ม ศศิธร หมูพร อ้วน นะครับ แม่เดือน แม่เดือน อันนี้แม่เดือนเด้อ อันนี้แม่เดือนนะครับแม่เดือนนะครับ พี่สุอเมริกา อันนี้คือพี่สุอเมริกา นะครับ แล้วก็ พี่น้ำ กันนิกา พี่น้ำกันนิกา ขอบคุณพี่น้ำเด้อ เขายังนั่งอยู่ และนี่ก็คือพี่พลอยบ้านฮักเต้า ตัวเล็ก พี่พลอยบ้านฮักเต้าตัวเล็ก นะคะ แล้วก็อยู่ในนี้อีก มันเย็นแม่เดี๋ยวจะเอาอันนี้ เอาแก้วมา แล้วก็ไวน์ จาก FC เพิ่นซื้ออย่างบุ้จำซื้อบ่ได้ <laughs> จำซื้อบ่ได้พี่น้อง จำซื้อบ่ได้ จำชื่อไม่ได้ อันนี้จำชื่อไม่ได้นะ แต่เนี่ยของพี่โจ วายพี่โจหรือเปล่าเนี่ย คุณโจคุณโจว้าว วายคุณโจวายคุณโจ วายคุณโจ วายคุณโจ แม่ยังไงนี่ เอาย่ออะไรดีเขาเป็นแบบหมุนคือ
อ๋อเอาเลย
เอาชิมไปคุณโจเอาโรเบิร์ตนี่นะ
จะได้โตนแก้วไหว้บริษัทห้องให้
ก็เลย ติดไว้ ใบพี่โจ FC
อืม
พี่โจหัวท่องไง
ค่ะ
แม่อะไรแม่ไม่สิบอก
มันเป็นจังสีบอสเรียนค่ะ ฮึบถูกต้องค่ะ
แล้วก็ขอบคุณวายจาก พี่พันธุ์ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอามาโชว์ อยู่บนรถ ยี่ห้อนี้เหรอแม่ วายจากพี่พันธุ์ก็มีนะ
แล้วจ้า
3 ขวด
เดี๋ยวน้ำเปล่ามาให้นะจ๊ะ
มันจะร้อนจากแก้วนี้
เอาผัดกันฆ่าเชื้อบรรจุเอาไว้
อิสราเอลสหาหรอมันหมุนเลย มันหมุนเลย ชิมดูสิ อยากเกิดก็เปิดมาจ้า พี่น้องคอยบอกเลย คนห้องนั่น กูเปิดบ้านฐานเลยดีไหม
แต่ว่า
อุ้ยมีแซมบืน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอาไปจีบไหม Thank you หมูโจ
โจมา มาบึ้สด้วยกันเถอะ มานานๆทีที่แบบจะได้บึ้สกับพี่แซม แบบ โจ
ขอบคุณ FC ต่อกัน อันนี้ซิมไว้ FC นี่พี่น้อง บอแมนมามานางกินแอลโซ่เด้ซิมให้ FC มันซื้อให้กิน ขอบคุณ FC ต่อกัน ขอบคุณแม่ขวัญระยองแม่ค้ำบ้านน้องยูรีด้วยนะครับ
แล้วพี่จะเบอร์ตาเธอ เบอร์ตาเลย
บ้านฮักน้องซีแกมแฟมิลี่ขอบคุณนะครับ แม่สุมิตรแม่ฮักบ้านน้องยูรินะครับ แล้วก็อันนี้เค้ก ถามพี่หนุ่มให้หน่อยแม่เค้กที่ว่าดึงขึ้นมาจากบ้านอะไรนะ บิ๊กฮักบอก
พี่หนุ่มเค้กที่ดึงขึ้นมาเป็นเงินจากบ้านบิ๊กฮักเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะบิ๊กฮัก
กับลูกโป่งครับบอส
บ้านบิ๊กฮักเนาะ
ครับกับลูกโป่งที่มันอยู่บนบ้านบอสมันไม่ได้เอาลงมามันอยู่ชั้น3
บิ๊กฮัก
บ้านบิ๊กฮักครับผม
เค้กที่เอาไว้ตะลุยเมื่อคืนนี้กับเงินในเค้ก
เป็นก็เลยกลายเป็นอัน signature เดี๋ยวมวนกันเบิร์ดฮาน
ใช่บ้านบิ๊กฮัก
บ้านบิ๊กฮัก
บิ๊กฮักเนาะ
ด้อมบิ๊กฮัก
ด้อมบิ๊กฮัก
ครับนำทีมโดย
นี่ยังมีเค้กติดเลยนะนี่
พี่อ้อกับพี่แมงนาแอดมินแมงนา
แล้วก็หน้าเวทีเมื่อคืนนี้ผูกแขน นะครับ
อุ้ยหลายวันเบิร์ดเลยนี่
อะไรไหมฮะ
แม่หลิงจาก
สตรอเบอรี่
มาเลเซียจากสตรอเบอรี่พรีเมียม
ลองให้เพลงลองเพลงให้ฟังแน่จอมาแล้ว
แสดงว่าอยากดีไหมเขาบอกดีๆเนาะ
โบแมนบนตรงไหนอีหลี
แม่ แม่เปล่านะ
แม่หลิง หญิงหรือหลิง
หลิงไหม
หญิงหรือเปล่า
หญิง
หญิง
แม่หญิง
แม่เสี่ยงอะไรหัว
แม่หญิง FC บอสบิ๊ก
นั่นเด็ก
จากประเทศมาเลเซียส่งสตรอเบอรี่มาให้ทานส่งกำลังใจให้นะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับแล้วก็เขามีลอดช่องมีอะไรอีกลอดช่องเมื่อวานนี้
ใช
ก็มาจากมาเลเซีย
่
ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ทำมาจากมาเลเซียเลย แม่พกไปกินไหมนี่ อุ๊ย สดๆเลยนะแม่ดูสิ
ใช่ค่ะ
ชมพูชมพูเลย แล้วก็พี่เอิงบ้านฮัก
น้องสแตม
สแตม 4,200 บาท เสริมทัพค่าอาหาร เลี้ยงทีมงาน 4,200 บาท พี่ดิวธีรพัฒน์ 10,000 บาทเสริมทัพค่าอาหารก็ซื้ออยากซื้อกินกับกายนั่นล่ะ
ว้าว
นี่
แต่ว่าเรายังไม่ล่างไอ้
เปิดเพลงกันไหม
food truck เนาะไอ้อาหารต่างๆเยอะมาก
ฟูทัก
เยอะมาก
พี่สูตรน่ะสองรอบพี่สูตรกับพี่เจนเกาหลีอ่ะ พี่สูตรอเมริกาพี่เจนเกาหลีอ่ะ
พี่สุกับพี่เจนเนี่ยคือมาทุกงาน
กับทีมแม็กซัม
มือแรกกับนี่
แล้วก็บ้านเลดี้ที่ว่าอะไรตอนเช้าๆอ่ะ
ใช่ อาหารกล่องอุ้ยอร่อยมาก
บ้านฮักเนี่ยคือทุกบ้านเลยแหละอันไหนกล่าวไม่หมดก็อยู่ในคลิปวิดีโอเพจร้านไอเพจค่ายเลย
ว่าง แมนแมนครับลงดูอยู่
ใช่อ่ะ อันนี้อร่อยนะนี่เมื่อคืนได้ชิม2 ลูกอยู่อร่อยชิมอยู่
เนี่ยเราก็ชิมพร้อมกัน
ไม่กล้ากินเปรี้ยวเพราะมันจะไปแหกคอ
อะไรคือแหกคอ
มันจะเป็นแฮชหรอคะ
เข้าใจปะ มันจะแฮช ปิดประตูให้หน่อยจ้า
อันไหนของโจไหนของนี่
มันจะแฮชคอ อันนี้เงิน FC เพิ่มมาให้
เอาน้ำ
ได้ค่ะแต่ว่าต้องเมาเลยนิดหนึ่งเพราะมันเป็นน้ำตาลที่ร่างกายดูดซึมได้เลย
โอ้ยเงินกระขาดพี่น้อง
ร่างกายดูดซึมแอลกอฮอล์ได้เลยเพราะเราแบบเมาเลยกินเค้กแบบนี้
ไปดูรถตู้พี่ดิวอยากให้บอสบิ๊กได้ ผมซื้อแล้วครับผมสั่งซื้อรถตู้ส่วนตัวแล้วครับ ได้เดือนหน้านะครับอีกอาทิตย์หนึ่งได้แล้ว เห็นไอซี่มันแท็กมาอยู่กับระหว่างผมซื้อแล้วแม่ ผมซื้อแล้วครับ สั่งทำใหม่ สั่งผลิตใหม่รอรถ2 เดือน เพิ่งได้ เดือนหน้าจะเพิ่งจะได้เดือนหน้า
บอกว่าอ้วกเนาะ FC ของคุณดูแลบอส
อันนี้เงินสดสิไปไว้อันนี้ โอ้มือมีงานโพดงานในเด้อมืองานอยู่อัน มือมีงานอยู่อัน บุรีรัมย์
รู้มาทำไม
มีกลุ่มปิดด้วยนะครับ
เป็นส่วน มันมีปั๊มทราย โอเคอ่ะ มากเลย